สวัสดีครับพวกเรา PAUSE
สวัสดีครับพวกเราพอสครับ
พบกับพวกเราใน Yes I'm Back ครับ
ฝันกลางวัน ฝันถึงเธอ ไม่เจอเธอมานานได้เจอ
ก็พวกเราเป็นนักศึกษาดนตรีกันนะครับ ตอนนั้นก็ บ้าพวกดนตรีในโน้ตมันก็มีเครื่องหมาย pause แปลว่าหยุดชั่วขณะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะหยุดแล้วก็แบบไม่มีจังหวะ แล้วก็เล่นต่อ
บางทีไม่มีคำตอบ ไม่รู้จะรักเธอได้นานแค่ไหน
เราอยู่ที่เดียวกันครับที่มศวประสานมิตร ศึกษาระดับอุดมศึกษาอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ ทำวงประกวด คือผมกับเอทำวงประกวด ไปเจอโจ้ที่งานประกวด Thailand Coke Music Award จนหลังจากนั้นเนี่ยเรามาทำ band ด้วยกัน แล้วก็ชักชวนโจ้ ให้มาอยู่ร้องกับพวกเรา ก็กลายเป็นวงพอสครับ
แค่อยากรู้ว่าเมื่อไหร เธอจะมีใจให้ฉัน
ณวันนั้นวันที่ได้เซ็นสัญญาว่าจะเป็นศิลปินออกเทปเนี่ยมันก็ก็ดีใจสุดๆอยู่แล้วครับว่าเราและความฝันที่เราฝันตั้งแต่เด็กมันมันได้เติมเต็มแล้วครับ
อยากรู้ว่าเมื่อไหร เธอจะมารักฉัน ก็ได้แค่ฝัน ไม่มีสักวัน ฉันยังต้องฝันอยู่คนเดียว ฉันยังต้องฝันอยู่คนเดียว ฉันยังต้องฝันอยู่คนเดียว